พี่น้องครับแต่วันนี้พระวจนะของพระเจ้าได้ให้เราเห็นบุคคลอีกบุคคลหนึ่ง ก็คือโบอาสที่พระเจ้าได้นับเขาเข้าเป็นส่วนหนึ่งของแผนการของพระเจ้า เขาได้รับผิดชอบในส่วนของเขาอย่างดีเลิศจนทำให้แผนการของพระเจ้าได้สำเร็จ ก็คือเขากับนางรูธกลายมาเป็นต้นตระกูลของพระมาซีฮาพระผู้ช่วยให้รอดของโลก การกระทำของโบอาสการกระทำของคนที่ไว้วางใจได้แสดงออกอย่างไรบ้างคนที่ไว้วางใจได้หรือการที่คนสามารถจะฝากฝังคนนั้นจะต้องเป็นคนที่มีสติปัญญาโบอาสไม่ได้เลือกวิธีที่จะไปที่บ้านของญาติสนิทคนถัดมาแต่โบอาสรู้ว่าจะต้องทำอย่างเป็นหลักเป็นฐานทำอย่างถูกต้องจึงมาที่ประตูเมืองเพื่อที่การพูดคุยครั้งนี้ก็จะได้มีพยานหลักฐานอย่างชัดเจนดังนั้นการกระทำของโบอาสเป็นการกระทำของคนที่ประกอบด้วยสติปัญญาและคนที่มีสติปัญญานั้นเป็นคนที่มีส่วนในการทำให้แผนการของพระเจ้าประสบความสำเร็จคำถามก็คือว่าแล้วเราจะเป็นคนที่มีสติปัญญาได้อย่างไร พี่น้องครับคนไหนยำเกรงพระเจ้าเขาก็จะมีโอกาสได้รับการสะท้อนความคิดของพระเจ้าในมุมมองสิ่งต่างๆในความเข้าใจสิ่งต่างที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติอันเกิดจากความสัมพันธ์กับพระเจ้า โบอาสได้ทำอย่างรอบคอบ ก็คือไปเชิญพวกผู้ใหญ่ ที่เป็นที่เคารพนับถือในเมืองมา10 คน มาฟังการสนทนาเพื่อว่าผู้ใหญ่เหล่านั้นจะมีโอกาสได้ช่วยเป็นพยานว่าสิ่งที่พูดคุยกันตกลงกันมันมีหลักมีฐานโบอาสเป็นคนรอบคอบ การรอบคอบจะทำให้เราไม่เสียโอกาสไม่เสียเวลาเสียทรัพยากรโดยเปล่าประโยชน์บางครั้งเรายอมเสียเวลาอีกนิดหน่อยเพื่อจะตรวจตาสิ่งต่างอย่างรอบคอบ ก็จะเกิดผลดีกว่าการที่เราจะทำอะไรแบบลวกๆการซื้อที่ดินในครั้งนี้ของเอลิเมเลกและรับรูธมาเป็นภรรยาเพื่อรักษานามของผู้ตายเมื่อญาติสนิทคนนั้นบอกว่าเขาไม่ใช้สิทธินี้โบอาสก็รับสิทธินี้ ด้วยความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา โบอาสก็ทำตามธรรมเนียมยิวในตอนนี้อย่างชัดเจนโดยการทำสัญญาในสมัยนั้นมีสัญลักษณ์คือการถอดรองเท้ายื่นให้กันเขาได้ทำอย่างตรงไปตรงมาไม่มีลับลมคมในถ้าเป็นคนแบบนี้ใครๆก็จะไว้วางใจไม่ต้องคอยระแวงว่าจะถูกเอาเปรียบหรือไม่ พี่น้องครับการกระทำของเขามีความสมดุลของการทำสิ่งต่างๆอย่างมีสติปัญญาทำอย่างรอบคอบและทำอย่างซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา ถ้าเราทำแบบนี้พี่น้องครับเราจะเป็นคนที่ไว้วางใจได้จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าและต่อคนทั้งปวง